นำเทียนมาจุดเสริมดวงให้กับทุกวันเกิดเลยนะคะ
ครับ
ใครที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์แบ่งปันเพื่อนๆด้วยนะคะ
ครับเดี๋ยวเราไปไหว้กันนะครับ
จ้ะ
ภะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตังธนกาโมละ เพทนัง อัจฉิกาเย กายะยายะ เทวานัง ปิยะตังสุตตวา อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอหังสุขโต นะโมพุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะภุสะ พุทธังอรหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะสาธุสาธุสาธุ อาจารย์เคจะเป็นตัวแทนแฟนเพจทุกคนนะครับได้จุดเทียนประจำวันเกิดนะครับถวาย
ค่ะนะคะเป็นการ
บูชาองค์ท้าวเวสสุวรรณ
ใช่ค่ะเป็นการเขาเรียกเป็นการเสริมดวงให้กับทุกวันเกิดเลยนะคะ
ครับ โอเคค่ะ
ขอจุดเทียนนะคะขอเป็นตัวแทนในการจุดเทียนให้กับคนเกิดวันอาทิตย์ นะคะ วันจันทร์นะคะ
จาน งาน
อังคาร วันพุธ
ครับ ขอทุกคนทุกท่านนะครับคนที่เกิดวันอาทิตย์วันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์และวันเสาร์นะครับขอให้มีแต่ชีวิตที่ดีเจริญรุ่งเรืองนะครับสว่างไสวอย่าได้ติดขัดกับสิ่งใดนะครับขอให้ชีวิตทุก ผู้ทุกคนนะครับที่ได้สาธุอนุโมทนาบุญร่วมกันกับอาจารย์ชัชเคนนะครับขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยแล้วก็ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเจริญรุ่งเรืองสำเร็จสำเร็จสำเร็จทุกคนนะครับ เสร็จแล้วครับ
ไหว้เสร็จแล้วค่ะนะคะวันนี้ขออนุญาตนะคะหน้าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเขามีจับนะคะ
ปิงปอง
ปิงปองนะคะก็ขอเป็นตัวแทนในการเสี่ยงโชคให้กับแฟนเพจนะคะไหนๆมาทั้งทีเนาะนะคะจับกี่ลูก
ครับ
ดีคะอาจารย์
ขอ3ลูกครับอาจารย์
3 ลูกนะคะ ลูกแรกค่ะ
6
บ้านเลขที่เลย <laughs> 672เป็นอะไรได้อีกคะอาจารย์ เป็นอย่างนี้ได้ไหมคะ
ได้ครับ
เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
อาจารย์เอาเลขตรงเขา
เป็นอย่างนี้ก็ได้นะ
ชูขึ้นก่อนชูขึ้นก่อน เลข7ไม่ตรงอาจารย์ โอเค โอ้ยอาจารย์
<laughs> สวยเนาะเลขสวยมาก
974ครับแฟนเพจ โชว์ไม่ได้โชว์หน้าไลฟ์ไม่ได้ขออภัยด้วยนะ ขอนำบุญมาฝากพวกเราทุกคนนะครับผู้มีศรัทธาต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับอาจารย์ชาติอาจารย์เข้พาแฟนเพจมาขอพรท้าวเวสสุวรรณนะครับที่วัดจุฬามณีนะครับเรียบร้อยขอบุญกุศลนี้นะครับส่งไปถึงพวกเราทุกคนทุกท่านที่กำลังรับชมและกดไลค์กดแชร์รวมถึงอนุโมทนาสาธุด้วยนะครับและสุดท้ายนะครับขอประชาสัมพันธ์ฝากกับแฟนเพจทุกคนทุกท่านนะครับว่าเพจอาจารย์ชัดอาจารย์เข้นะครับไม่มีลิงก์ให้ท่านกดนะครับสำหรับการแอดไลน์ใดๆทั้งสิ้นรวมถึงการที่รับรางวัลนะครับใครทักหาเรา ว่ามีรับรางวัล 7,000 10,000 นะครับไม่ใช่ของอาจารย์ชาติอาจารย์เข้นะครับอาจารย์ชาติอาจารย์เข้ไม่มีลุ้นรางวัลใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมถึงการให้แนวทางหรือการซื้อหวยการซื้อเลขต่างๆนะครับอาจารย์ชัดไม่มีรับซื้อไม่มีรับแทงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับให้ทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับนะ
ค่ะแล้วไม่มีการเรียอะไรเราปล่อย
ครับและก็ที่สำคัญอาจารย์ชาติอาจารย์เข้ไม่มีเลี่ยรายนะครับไม่มีเลี่ยรายไม่มีเปิดรับบริจาคใดๆทั้งสิ้นเราทำบุญด้วย เงินที่เราเอาออกมาจากบริษัทของเราแล้วก็เอามาทำบุญให้กับแฟนเพจเลยนะครับผ่านการ CF สินค้าเท่านั้นนะครับจะไม่มีการเลี่ยรายไม่มีการบริจาครวมถึงไม่มีการทักหาแฟนเพจนะครับนะใครโดนทักหาแสดงว่านั่นไม่ใช่อาจารย์ชาติอาจารย์เข้ตัวจริงนะครับนะขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนทุกท่านและใครกดไลค์กดแชร์ขอบุญกุศลจงบังเกิดให้พวกเราได้รับอานิสงส์ผลบุญนี้ไปด้วยกันครับ